โรคโควิด -19 เนี่ยจะไม่ค่อยทำร้ายเด็กส่วนใหญ่จะแทบไม่มีอาการเลยหรือมีอาการน้อยมาก อย่างไรก็ดีหลังจากที่เรารู้จักโรคโควิด -19 มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราก็เริ่มพบว่าที่จริงแล้วเนี่ยมีเด็กอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นโรคโควิด -19 แล้วกลายเป็นโรครุนแรงขึ้นมาได้ ดังนั้นโควิด -19 จึงไม่ใช่โรคธรรมดาสำหรับเด็กอีกต่อไป ทางต่างประเทศทางยุโรปและอเมริกาเนี่ยได้พบเด็กที่มีอาการอักเสบหลายระบบรุนแรงทั่วร่างกายเนี่ยมากกว่าในยามปกติถึง 30 เท่า ภาวะที่มีการอักเสบทั่วร่างกาย ภาษาอังกฤษเรียกว่า Multi-System Inflammatory Syndrome เนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่า MIS กลุ่มโรคมิสที่เรารู้จักกันดีก็คือโรคคาวาซากิ เด็กก็จะมีอาการไข้ แล้วก็มีอาการอักเสบในหลายๆระบบ แล้วก็มีอาการรุนแรงมากเลยนะคะ เขาพบว่าเด็กเหล่านี้ค่ะได้ป่วยด้วยโรคโควิด -19 มาก่อน เด็กๆที่เป็นคาวาซากิเนี่ยเขาจะมาด้วยอาการมีไข้สูงลอยเป็นเวลาหลายวัน ปากเปื่อย ลักษณะเป็นปากแห้งแตกบวมนะคะ แล้วก็มีลิ้นบวมๆแดงๆ ลักษณะคล้ายๆสตรอเบอรี่เลย มีผื่นขึ้นตามร่างกายนะคะ มีอาการตาแดงจะเป็นตาแดงแบบไม่มีขี้ตา มีอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบ มือเท้าบวม หากเด็กๆเนี่ยมีอาการอย่างน้อย 4 ใน 5 ข้อเหล่านี้ค่ะ แพทย์ก็จะให้การวินิจฉัยว่าเป็นโรคคาวาซากินะคะ สิ่งที่คนกลัวที่สุดเกี่ยวกับโรคคาวาซากิ รวมทั้งโรคมิสด้วยนะคะ ก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นกับหัวใจ คาวาซากิชอบทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดหัวใจ ภาวะมิสนอกจากจะเกิดปัญหาของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจแล้ว ยังสามารถทำให้เกิดการอักเสบของตัวกล้ามเนื้อหัวใจเองได้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอโรคคาวาซากิในเด็ก เราจะต้องระวังด้วยว่าจริงๆแล้วเป็นโรคมิสหรือเปล่า แล้วก็จะมีการตรวจการติดเชื้อโควิด -19 เกิดขึ้นนะคะ การรักษาโรคตระกูลมิสรวมทั้งโรคคาวาซากิก็คือให้ยา IVIG ค่ะ IVIG ก็คือสารอิมมูนกลอบูลินที่สกัดมาจากเลือดของคนจำนวนมากๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าให้ในขนาดที่สูงเนี่ยจะสามารถหยุดยั้งภาวะอักเสบทั่วร่างกายนี้ได้ นอกจากนี้ยังจะต้องมีการให้ยาแอสไพริน ซึ่งในระยะแรกเนี่ยจะต้องให้ระดับที่สูง จะสามารถลดการอักเสบได้อย่างได้ผลดีทีเดียว และระยะยาวก็จำเป็นต้องให้ยาแอสไพรินในระดับต่ำก็จะลดโอกาสที่จะเกิดเส้นเลือดหัวใจอักเสบ จนเกิดเส้นเลือดหัวใจโป่งพอง และอาจจะอุดตันได้ในที่สุดเนี่ยนะคะ ลดจาก 25% เหลือเพียง 5% อย่างไรก็ดีคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจมากนะคะ มันไม่ใช่ภาวะที่พบบ่อย น้อยกว่า1ในพันของเด็กที่เป็นโควิด -19 ด้วยซ้ำไปจากการคาดคะเน จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยคือเราควบคุมโรคโควิด -19 ได้ดีมากเลย ในขณะที่จำนวนผู้ป่วยที่เป็นเด็กเนี่ยอยู่ในหลักร้อยเท่านั้นเอง จึงไม่เป็นที่ประหลาดใจที่เราจะยังไม่เจอภาวะมิสในประเทศไทยเลย เราก็จำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดการระบาดระลอก 2 เราก็อาจจะมีโอกาสได้พบภาวะโรคมิสนี้เกิดขึ้นมาได้ เราควรที่จะช่วยกันควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 จะดีกว่านะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ รักษาระยะห่างทางสังคม การป้องกันดีกว่าการรักษาค่ะ